พระพรหมวชิรานุวัตร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 วัดที่เคารพทุกท่านครับ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาท่านครับ ครอบครัวปั้นเกตุ ก็วันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราชนะครับ ทั้งสี่ท่านให้เกียรติบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ล่าน้อยนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี และคุณเจ้าพระครูสถิตธรรมาลังการ เจ้าคณะตำบลบางระจัน วัดประดับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระครูศรีพรหมาภิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอพรหมบุรี วัดปราสาท กราบอาราธนา